ก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6 มาเรียนกันต่อหน้า 103 นะครับ ยังเป็นบทเพลงเช่นเคยนะครับ เป็นหน้ารองสุดท้ายก่อนที่จะจบหนังสือเล่มนี้Upbeat 5 ม.5 นะครับ ดังนั้นเรามาฟังเนื้อเพลงกันก่อนครับผม
Songsheet 4. Exercise 2, page 103.
We make our own luck in life. If we work hard, we succeed. Find your greatest qualities. Follow where your dreams may lead. We all have a special skill, something great that we can do. When you know your greatest strengths, you can make your dreams come true. It is hard to reach the top. It takes drive and it takes zeal. Find your passion, search your soul. Find your dream and make it real. We all have a special skill, something great that we can do. When you know your greatest strengths, you can make your dreams come true. You can be a great success. Make your talents work for you. You got style and you got flair. A great life is in store for you. We all have a special skill, something great that we can do. When you know your greatest strengths, you can make your dreams come true.
โอเคครับเนื้อเพลงยาวนิดหนึ่งนะครับนะ Make our dream come true นะครับก็คือทำความฝันของเราให้เป็นจริง We make our own luck in life if we work hard we succeed. Find your greatest quality, follow where your dreams may lead. แปลว่านะครับนะพวกเราจะทำความฝันของเราให้เป็นจริง หรือจะนำโชคดีมาให้กับชีวิตของเราได้นั้นนะครับ เราจะต้องขยันนะครับนะและก็จะนำความสำเร็จ หรือมีคุณสมบัติที่ยิ่งใหญ่นะครับ คุณสมบัติที่ดีนะครับนะของเราเราต้องทำตามนั้นนะครับนะความฝันของเราถึงจะนำไปสู่ความฝันอันเป็นจริงได้ อย่านอนฝันอย่างเดียวนะครับนะต้องทำด้วย We all have a special skill, something great that we can do. When you know your greatest strength, you can make your dream come true. เราทุกคนนั้นนะครับย่อมมีทักษะที่พิเศษเฉพาะบุคคลนะครับนะบางสิ่งบางอย่างเราทำได้ดี ดังนั้นนะครับถ้าเมื่อเรารู้จุดแข็งของเราแล้วนะครับ กรุณานะครับทำสิ่งนั้นเพื่อนำไปสู่ความฝันอันเป็นจริง นี่คือแปลกันสดๆในย่อหน้าที่2ย่อหน้าที่3นะครับ It is hard to reach the top. It takes life and it takes zeal. Find your passion, search your soul, find your dream and make it real. แปลว่านะครับนะเราต้องขยันนะครับ ต้องทำงานอย่างหนักนะครับ เพื่อจะบรรลุถึงจุดสุดยอด จุดสูงสุด ไม่ใช่จุดสุดยอด จุดสูงสุดของชีวิตนะครับ ของเป้าหมายของชีวิต ดังนั้นนะครับนะเราจะต้อง ดำเนินมันไปเรื่อยๆ กระทำมันไปเรื่อยๆนะครับ และก็ต้องกระทำด้วยความกระตือรือร้นนะครับ ให้หาแรงปรารถนานะครับนะของตนเองให้เจอ แล้วก็เดินไปนะครับด้วยจิตวิญญาณ หรือด้วยความตั้งจิตตั้งใจนะครับ แล้วก็ค้นหาความฝันนั้น แล้วความฝันนั้นก็กลับมาเป็นจริงได้ นี่คือย่อหน้านี้นะครับ ย่อหน้าสุดท้ายนะครับ You can be a great success, make your talents work for you. You have got style and you have got flair. A great life is in store for you. ย่อหน้าสุดท้ายแปลว่าคุณนะครับจะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นะครับ คุณต้องใช้ความสามารถ อันท้าทายของคุณนะครับในการทำงาน คุณต้องมีสไตล์นะครับ แล้วก็คุณจะต้องมีไหวพริบนะครับ แล้วชีวิตที่ดีๆ หรือชีวิตที่ยอดเยี่ยมนั้นกำลังรอคุณอยู่ ประมาณนี้นะครับ โอเคมาทำแบบฝึกหัดกันต่อ นั่นก็คือ read the title ให้อ่านเนื้อเรื่องนะครับ discuss how you can make your dream come true ให้ปรึกษาหารือกันนะครับ ถึงวิธีที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริง คำตอบนะครับสั้นๆประมาณนี้นะครับ A คุยกับ B A บอกว่า we should set our goal and work hard toward them. We must be determined because nothing comes easy in life. A บอกว่าเราควรที่จะเซตเป้าหมายในชีวิตของเรานะครับด้วยการกระทำงานอย่าง ขยันขันแข็งนะครับนะเพื่อ มีเป้าหมายไปสู่ มีเพื่อให้ทะลุดังเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ ดังนั้นเราต้องมีความมุ่งมั่นนะครับ เพราะไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาอย่างง่าย ๆนะครับนะในชีวิตของเรา B ก็เลยพูดเสริมไปว่า we should also set our dream around our skills. This gives us an advantage. B ก็เลยเสริมบอกว่านะครับ เราควรที่จะตั้งความฝันของเราไว้ตามทักษะที่เรามีความสามารถนะครับนะ ถ้าเกิดเราทำตามทักษะที่เรามีอยู่นั่นก็คือเป็นข้อได้เปรียบของเราแล้วนะครับ มันจะได้ถึงเป้าหมายอย่างไวขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับนะ โอเค ไปดูข้อที่ 2 กันต่อนั่นก็คือ listen and read ให้นักเรียนอ่านแล้วก็ ฟังนะครับ Are there any of your idea from example one in the song? ตามความรู้สึกนึกคิดในตัวอย่างที่หนึ่งนะครับนะ มีความรู้สึกนึกคิดของนักเรียนบ้างไหมที่เหมือนกันกับความรู้สึกนึกคิดในเนื้อเพลงนะครับ คำตอบก็คือ yes. The song mentioned how hard work can help us achieve our goals. It also suggests that our greatest strength can make our dream come true. แปลว่าใช่นะครับฉันเห็นด้วย เพราะว่าในเนื้อเพลงนั้นได้กล่าวถึงการกระทำงานอย่าง ขยันขันแข็งนะครับ ถึงจะช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ มันก็เหมือนกับเป็นการแนะนำให้เห็นจุดแข็งของเรานะครับ ซึ่งสามารถจะทำความฝันของเราให้กลายเป็นจริงได้ แปลประมาณนี้นะครับผม ข้อที่ 3 ครับ What advice would you give to a 16 years old about how to give a great life? Discuss in pairs. มีคำแนะนำอะไรบ้างที่คุณจะให้คำแนะนำแก่เด็กๆอายุ 16 ปีเกี่ยวกับ การที่จะประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้ปรึกษาหารือกันเป็นกลุ่มเป็นคู่ ก็ประมาณนี้นะครับคำแนะนำสั้นๆก็คือ study hard and pass your exam ให้นักเรียนเรียนขยันขันแข็งนะครับนะจะได้สอบผ่าน Get a job doing something you love นะครับ เมื่อเรียนจบแล้วก็ให้ทำงานในงานที่รักนะครับ Look after your body. Don't do anything that is harmful to your health. ให้ดูแลสุขภาพนะครับ อย่าทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันทำอันตรายต่อสุขภาพ Save your money. Don't waste it on silly things. ให้อดออมเก็บออมเงินนะครับนะอย่าใช้จ่ายมันไปกับสิ่งที่ไม่เป็นสาระนะครับ ไปข้อที่ 4 ครับเขาบอกว่า in pairs นักเรียนจับคู่นักเรียนจับคู่กันนะครับ Discuss the following saying ให้ปรึกษาหรือเกี่ยวกับบทความต่อไปนี้ What do they mean ว่ามันมีความหมายว่าอย่างไร Are there similar saying in your language แล้วก็มันมีความหมายเปรียบเทียบกับภาษาไทยได้ความหมายว่าอย่างไรนั่นเอง ภาษิตแรกหรือคำพูดแรกนะครับก็คือ make hay while the sun shines แปลว่าให้เตรียมหญ้าแห้งเอาไว้ในขณะที่แสงแดดกำลังส่อง คุณครูก็เลยเขียนเป็นภาษิตไทยว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับ หรือภาษิตอังกฤษแปลเป็นอังกฤษได้ความหมายว่าอย่างนี้นะครับ Make the most of an opportunity before it disappear นั่นก็คือรีบฉวยโอกาสนะครับที่ดีก่อนที่มันจะโอกาสนั้นสูญหายไปนะครับ ก็คือน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเอง ภาษิตที่สองหรือคำพูดคำพังเพยที่สองนะครับ If a job is worth doing, it worth doing well. แปลตามคำศัพท์แปลว่าถ้าเกิดงานนั้นนะครับ เป็นงานที่กระทำแล้วมีค่าอย่างยิ่ง มันก็ควรที่จะกระทำสิ่งนั้นให้ดี คุณครูก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าจงทุ่มเทกับงานที่ทำนะครับ หรือภาษิตอังกฤษนะครับ แปลเอาไว้ว่าอย่างนี้นะครับ Take a pride in a job and do it properly or don't do it at all. จงภูมิใจนะครับในงานที่ทำและให้ทำมันอย่างเต็มที่นะครับ หรือถ้าไม่ทำก็อย่าไปทำมันเลย ประมาณนั้นนะครับ ภาษิตที่สามนะครับนั่นก็คือ failure teaches success แปลเป็นไทยแปลว่าความผิดพลาดนั้นนะครับ จะสอนเราให้ไปสู่ความสำเร็จ คุณครูก็เลยแปลเป็นภาษาไทยว่าผิดเป็นครูนะครับคำว่าผิดเป็นครูนะครับ อธิบายความหมายอีกแง่หนึ่งก็คือ เมื่อเรารู้ว่าสิ่งใดผิดก็นำสิ่งนั้นมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะสอนให้เราอย่ากระทำสิ่งนั้นซ้ำนะครับ ความหมายของคำว่าผิดเป็นครู ความหมายภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่า if you fail at something once, it make you more determined to succeed at the next time. นั่นก็คือถ้าเกิดว่าคุณทำอะไรผิดพลาดไปในบางสิ่งบางอย่างนะครับนะไปในครั้งแรกนั้นมันจะทำให้คุณมีความมั่นใจนะครับ ว่าต่อไปจะต้องประสบความสำเร็จนะครับ ในการกระทำสิ่งนั้นในเวลาต่อไป นั่นคือความหมายของภาษาอังกฤษนะครับสำนวนต่อไป easier said than done นะครับ แปลว่าพูดนั้นง่ายกว่าทำคุณครูก็แปลตรงๆเลยนะครับ ว่าพูดง่ายกว่าทำภาษาเป็นอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษแปลความหมายว่าอย่างนี้นะครับ Doing something is much more difficult than simply talking about it. แปลว่าการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นเป็นเรื่องที่ยากกว่าที่จะยืนพูดเฉยๆนะครับนะ แปลว่าอย่างนั้น ภาษิตต่อไปนะครับ The end justify the means นะครับ ก็คือบทสรุปนะครับเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงวิธีต่างๆที่ได้กระทำลงไปนะครับ แปลตามคำศัพท์ คุณครูก็เลยแปลเป็นไทยให้ฉีกแนวไปเลยนะครับ นั่นก็คือแมวสีอะไรไม่สำคัญนะครับ ให้จับหนูได้ก็พอ ความหมายที่เขาให้ไว้ในภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่า Doing something is much more difficult ไม่ใช่นะครับ <laughs> If the result is what you want, it doesn't matter what you did to get it. นั่นก็คือคล้ายกับแมวสีอะไรไม่สำคัญนะครับ ให้จับหนูได้เท่านั้น นั่นก็คือผลลัพธ์ของมันนะครับจะเป็นอะไรนั้นตามที่คุณต้องการ มันไม่สำคัญเลยว่าจะต้องกล่าวถึงว่าคุณกระทำมันมาได้อย่างไรนะแปลตามภาษาอังกฤษ ก็คือแมวสีอะไรไม่สำคัญนะครับนะให้จับหนูได้ก็พอนั่นเองความหมาย และก็ภาษิตสุดท้ายนะครับก็คือ the first step is the hardest แปลว่าก้าวแรกนั้นยากที่สุด คุณครูก็เขียนเป็นภาษาไทยให้ว่าทุกอุปสรรคย่อมมีทางออก ภาษาอังกฤษเป็นภาษาอังกฤษก็คือว่า everything is difficult at first until you get used to doing it. แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณกระทำครั้งแรกนั้นย่อมยากเสมอนะครับจนกระทั่งว่าคุณคุ้นชินกับการกระทำมันแล้วนะครับ ถึงจะถือว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายประมาณนี้นะครับคุณครูก็รีบสรุปเร็วเลยนะครับนะ ถ้านักเรียนฟังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ให้ฟังหลาย ๆ รอบนะครับ เป็นนั้นว่าจบหน้าที่ 103 ไปต่อหน้าสุดท้ายท้ายสุดของหนังสือเล่มนี้กันเลยครับ หน้า 104
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ